ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สานประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดิน นี้ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุด ของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าสิทธินั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดี สุดแรงหัวใจ
สูงที่สุด ของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันภูมิใจที่ศิษย์ฉัน เป็นคนดี
เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่างคนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ้ยดินไร้ค่า ใครเนามาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกขีดข้าง โอ เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ สวัสดีเพื่อนๆ น้องๆ ทุกๆคน มีวันเข้ารับราชการก็ต้องมีวันเกษียณอายุราชการ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะจดจำไปตลอด ก็คือความประทับใจ ดิฉันเริ่มรับราชการตั้งแต่ปีพ.ศ. 2525 ที่โรงเรียนรุ่งเรืองวิทยา อยู่ที่ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ต้องนั่งเรือจากท่าน้ำปากเกร็ดไปโรงเรียน เป็นเรือ2ตอนประมาณ 15 นาทีกว่าจะถึงโรงเรียน มีวันหนึ่ง นั่งรถเมล์ผ่านโรงเรียนพิบูลประชาสรรค์ เห็นโรงเรียนกว้างติดถนนมีต้นไม้ร่มรื่น ตึกโบราณก็ดูดีสวยงาม น่าอยู่มากบรรยากาศ ดิฉันจึงคิดย้ายเข้ามาที่โรงเรียนพิบูลประชาสรรค์ ปีพ.ศ. 2527 ดิฉันได้เข้ามาอยู่ในโรงเรียนพิบูลประชาสรรค์ ได้พบท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ พี่ๆ เพื่อนร่วมงานน้องๆนะคะ การทำงานมีความสุขมาโดยตลอด จนถึงปัจจุบัน ได้พบท่านผอ.สุชาติบรรจงการ ท่านเป็นผอ.ที่มีความสามารถเป็นนักพัฒนาโรงเรียนของเราในด้านต่างๆให้เจริญมากขึ้น ท่านรองเป็นผู้ที่มีความสามารถเป็นกันเอง ปรึกษางานได้ตลอด เพื่อนๆน้องๆก็ให้ความช่วยเหลือในการทำงานมาโดยตลอด จะขอสิ่งใดช่วยงานเพื่อนและน้องไม่เคยปฏิเสธเลย เด็กๆของเราก็เป็นเด็กที่ดี คือไม่ก้าวร้าวกับครูเลยถึงแม้บางคนเนี่ยอาจจะมีบางคนดื้อสอนยากบ้างก็เป็นธรรมดา แต่เขาให้ความเคารพครูอาจารย์มาตลอด เวลาเราไปเยี่ยมบ้านเนี่ยพบผู้ปกครอง ผู้ปกครองก็ต้อนรับเป็นกันเอง เคารพครู สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดความประทับใจ ทำให้เรามีความสุขในการทำงานอย่างมาก จนดิฉันสามารถอยู่โรงเรียนพิบูลประชาสรรค์จนเกษียณอายุราชการ เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจในการรับราชการเช่นกัน สุดท้ายนี้กราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ ขอขอบคุณเพื่อนๆน้องๆทุกๆคน ที่ดูแล และเมตตาช่วยเหลือกันมาโดยตลอด ท้ายที่สุดนี้ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลาย ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขตลอดไป
สวัสดีค่ะกราบเรียนท่านผู้อำนวยการคณะผู้บริหารคณะครูและนักเรียนทุกคนนะคะ ดิฉันขอใช้สรรพนามแทนตัวเองว่าครูซิมนะคะ จากความรู้สึกของครูซิมที่ได้มาเข้ารับราชการเป็นครูรู้สึกภาคภูมิใจมากซึ่งการเป็นครูของครูซิมเนี่ยก็ตั้งเป้าหมายไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่า เลือกการศึกษาพิเศษอยากดูแลเด็กพิเศษซึ่งเขาเป็นเด็กที่ด้อยโอกาส ซึ่งเราสามารถที่จะช่วยอะไรเขาได้ก็อยากจะช่วยก็ตรงกับวัตถุประสงค์พอมาเป็นครูเด็กพิเศษแล้วก็รักซึ่งเด็กทุกคนมีความน่ารักแตกต่างกันมีปัญหาแตกต่างกันเราก็ใช้กำลังและความสามารถและใช้จิตใจของเราในการดูแล นะคะใช้จิตใจของเราเป็นการดูแลเขาเพื่อให้เขาเนี่ย มีสติปัญญามีคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็มีความรู้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ซึ่งนั่นแหละคือความภูมิใจของครูซิมและเด็กทุกรุ่นทุกรุ่นที่จบไปนะคะก็มีผลกลับมาครูขาครูครับหนูได้งานที่นั่นหนูได้งานที่นี่หรือบางคนอยู่ที่บ้านนะบางคนก็ช่วยงานที่บ้านได้ผู้ปกครองก็มี feedback กลับมาขอบคุณนั่นคือความภูมิใจอันล้ำค่านอกเหนือจากสิ่งอื่นใด ที่ครูภูมิใจมาตลอดกับที่การดูแลเด็กพิเศษมา30ปีนะคะ ตอนนี้การที่มาเป็นครูโรงเรียนพิบูลประชาสรรค์ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2534 จนกระถึงปัจจุบันนี้ก็ตลอดระยะเวลา30ปีครูซิมไม่เคยคิดอยากจะย้ายจากโรงเรียนพิบูลเพราะว่าการทำงานที่โรงเรียนพิบูลเรามีกัลยาณมิตรที่ดีกับ รุ่นพี่รุ่นน้องเพื่อนมีอะไรตักเตือนกันมีอะไรพูดกันมีอะไรช่วยกันไม่ว่าจะงานหนักงานเบาเราก็ผ่านพ้นไปด้วยกัน เราเป็นพี่น้องกันจึงไม่คิดเลยว่าอยากจะย้ายจากที่นี่และในสิ่งที่ดีๆครูซิมก็ได้จดจำเอาไว้ จะไม่รู้ลืมกับพี่ๆเพื่อนๆมีหลายๆอย่างที่เรานำไปเป็นตัวอย่างปฏิบัติได้นะคะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผอ.สุชาติบรรจงการผู้อำนวยการโรงเรียนพิบูลประชาสรรค์อย่างมากคือท่านเป็นผู้อำนวยการที่เก่งดีมีความสามารถท่านได้นำนวัตกรรมใหม่ๆนำความรู้ใหม่ๆและท่านให้กำลังใจกับดิฉันมาตลอดให้มีความอดทนอดกลั้นให้รู้จักทำงาน ได้ข้อคิดดีๆจากท่านเสมอมา ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านทำให้ข้าพเจ้าทำงานจนถึงอายุเกษียณราชการด้วยความเต็มใจเต็มความสามารถ ไม่เคยคิดว่าการทำงานจะเหนื่อยและหนัก จะหนักแค่ไหนเหนื่อยแค่ไหน แต่ก็เป็นความภาคภูมิใจ ดิฉันก็จะ จดจำสิ่งที่ดีๆ ที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนพิบูลประชาสรรค์ประทับใจไปตลอด เลยค่ะ ขอบพระคุณณโอกาสนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เอาไปนะ สวัสดีค่ะท่านผอ.คณะผู้บริหารแล้วก็คุณครูทุกท่านนะคะ วันนี้พี่จะมากล่าวถึงความประทับใจที่ได้ทำงานที่นี่นะคะพี่เคยได้ยินชื่อเสียงของโรงเรียนนี้มานานแล้วตั้งแต่สมัยพี่เป็นนักศึกษาว่าโรงเรียนนี้ มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของการจัดการเรียนร่วมแล้วก็ การให้การศึกษากับเด็กที่มีความต้องการพิเศษ แล้วก็ วันหนึ่งพี่ได้มาอยู่ที่นี่ พี่มีความรู้สึกว่าพี่ภาคภูมิใจมากที่ได้มาอยู่ในที่โรงเรียนที่มีชื่อเสียงแล้วก็โด่งดังที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย พี่ก้าวแรกที่พี่ก้าวเข้ามาในโรงเรียนนี้พี่รู้สึกประทับใจกับสถานที่อาคารสถานที่แล้วก็ ความร่มรื่นของโรงเรียนซึ่งโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่มีต้นไม้เยอะมากซึ่งเหมาะกับ อุปนิสัยส่วนตัวของพี่พี่เป็นคนชอบต้นไม้ดอกไม้อยู่แล้วแล้วพี่ก็ โรงเรียนนี้สวยจริงๆแล้วพี่ก็ได้ชื่นชมความสวยงามของต้นไม้ดอกไม้ทุกวันตั้งแต่พี่ เหยียบเข้ามาในโรงเรียนนี้วันแรกจนถึงวันนี้พี่ก็ยังชื่นชมและชอบบรรยากาศที่นี่อยู่นะคะ ความประทับใจที่สองของพี่ก็คือ พี่ๆน้องๆเพื่อนครูที่นี่แหละค่ะคือเราพี่มาที่นี่พี่ได้มาพบ มิตรภาพได้พบไมตรีที่ดีจาก พี่ๆน้องๆที่นี่ทุกคนเลยเพราะว่า ในแต่ละวันที่เราได้เจอกันเราได้พูดคุยเราได้ทักทายเราได้ปรึกษาหารือกัน แล้วก็ มันทำให้พี่เนี่ย เข้าใจบริบทของที่นี่มีความอบอุ่นใจแล้วก็สามารถแก้ปัญหา ไปได้อย่างดีทำให้พี่อยู่ที่นี่ได้อย่างเป็นสุข ก็เพราะที่พี่ๆน้องๆที่นี่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็มีไมตรีต่อกันเนี่ยค่ะคือความประทับใจที่สองของพี่ ส่วนความประทับใจที่สามเนี่ย ได้มาจากว่าพี่เนี่ยอยู่ในจุดที่จะต้อง รับสมัครเด็ก คัดกรองเด็ก เพราะฉะนั้นพี่ก็จะเห็น ผู้ปกครองความหวังของผู้ปกครองที่เขาอยากจะเอาลูกเขาเข้าโรงเรียนนี้ เพราะว่าเขามีความมั่นใจว่าครูที่นี่สามารถดูแลลูกเขาให้มีพัฒนาการที่ดีขึ้นได้ พี่เห็นถึงความดีใจ ความหวัง เวลาลูกเขาสอบเข้าที่นี่ได้ เขาเอาลูกเขา มาฝากไว้กับเรา เขาเอาความหวังของเขาฝากไว้กับเรา พี่ รับเอาความหวังของเขา แล้วพี่ก็ ไม่กล้าที่จะทำให้เขาผิดหวัง พี่ดูแลลูกเขา อย่างดีที่สุด ภายใน1 ปีแต่ละปีที่ผ่านไป เด็กก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้น จบจากพี่ไปแล้วหลายรุ่น ซึ่ง พี่ก็ได้ รอยยิ้มได้ความปรารถนาดี เมื่อเจอกันที่ไหนเขาก็ทักทายเขาก็ให้รอยยิ้มกับพี่ แค่นี้พี่ถือว่า พี่ทำดีที่สุด ในแต่ละปีสำหรับเด็กแต่ละคนค่ะ สุดท้ายนี้พี่ขอ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองโรงเรียนนี้ ช่วยอำนวยอวยพรให้กับ คุณครู ผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนทุกคน ให้มีชีวิตที่เป็นสุข ให้มีความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
กราบเรียน ท่านผู้อำนวยการ คณะผู้บริหาร คณะคุณครู ดิฉัน ป้านาวลูกจ้างประจำ ประสบการณ์การทำงาน 24 ปี 4 เดือน มาบรรจุตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนา 40อะไรดีอะ
ความประทับใจ
ความประทับใจ กับ ที่นี่ รู้สึกว่า ที่นี่เป็นกันเอง ทุกอย่าง เริ่มมาทำงานที่นี่สนุก รู้สึกสนุก ที่นี่บ้านหลังใหญ่เนาะ บ้านหลังใหญ่ บ้านหลังใหญ่มาก ไปทางไหนก็เจอแต่ สิ่งดีๆ คุณครูก็ดี ท่านผู้บริหารก็ดี ประทับใจทุกอย่างเลย เอาแค่นี้ได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพลิ้วผ่าน